ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบบัวโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบบัว
หืม
ภูผารักใบบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผารักใบโบกรักใบบัว พ่อภูผารักพ่อแม่รักใบโบกรักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผารักพ่อรักแม่